ไม่เจอกันนานคิดถึงจังเลย โธ่เอ๋ยน้องเอ๋ยจะรู้หรือเปล่า ตั้งแต่วันนั้นจนถึงบัดนี้ หัวใจของพี่ เรียกหาเจ้า ทั้งเย็นและเช้า ค่อนคืน สวัสดีครับ บ่าวพรชัยพามาเยี่ยมชมแตงโมตอปิโดเนาะครับเนาะ หน่วยใหญ่ครับผมหน่วยใหญ่พุ่นนะ หน่วยหาหกโลเลยครับผม มีแต่หน่วยใหญ่ๆครับผมดกอยู่ครับ เห็นบ่พุ่นนะ พุ่นหน่วยบักใหญ่ครับ รุ่นนี้มีแต่หาหกโลขึ้นไปครับ หน่วยหนึ่งครับพุ่นแตงโมครับหน่วยใหญ่หน่วยดกอยู่ครับผม มาเด้อ เอฟ ซี บ่าวพรชัย อยากกินแตงโมมาเด้อมาเด้อ ปลูกมาหลายครับปลูกหน่อยๆนึงครับผม ปลูกพอได้กินครับแต่มันหังน้อยดกครับผม แต่ก่อนบ่าวพรชัยกับปลูกหลายดอกครับสามสิบสี่สิบไร่ครับแตงโม ตอนนี้ก็เลยปลูกหน่อยครับ หันมาปลูกฟักทองครับ ช่วงนี้บัดแตงโมบัดราคาดีครับผมคุณนะครับ นอนเลี้ยงกันอุลุลีๆด้วยครับคือหมูน้อยพุ่นนะสองสามหน่วยครับผมพุ่นนะ ดกอยู่ครับคุณ ครับ ขนาดปลูกบ่คอยได้นั่นกับเขาเท่าใดเด้ครับ ก็ถือว่าเป็นหน่วยดีครับ คุณครับ หน่วยงามหน่วยใหญ่อยู่ครับผม ปีนี้คนปลูกแตงโมบ่ค่อยได้ผลผลิตครับผมเพราะว่าเพียไฟมันแห้งครับ เพียไฟแห้งลงเก่งกันเป็นสวนนะครับ แถวแถวบ้านสร้าง แถวแถวใดเพิ่นเคยปลูกหลายครับปีนี้ก็ เรียบร้อยกันหลายครับ เพียไฟลง เจ็ดสิบไร่ ได้อยู่สิบห้าคันก็มีครับ พอเพียไฟมันลงหลายครับผม แต่คงบาพรชัยโอเคอยู่ครับผมว่าเป็นหยังเนาะครับเนาะ หน่วยก็โอเคครับคุณ กูรูคีรีครับ คุณ หน่วยดกก็ครับผมหน่วยดก ลมพัดใบออกพุ่นนะ กิ่งลง เห็นแต่หน่วยกูรูคีรีอยู่ ครับถือว่าใส่ได้อยู่ครับ ก็โอเคอยู่ดอกครับผมสำหรับแตงโม มันหน่อย แต่หน่วยก็งามครับผม หลบหลีอยู่ในมุมพุ่นพุ่นหน่วยครับ ถือว่าโอเคอยู่ครับ เบิ่งหน่วยด้วยครับพุ่นเป็นตะกินเป็นตะหวานเนาะครับเนาะ คือสิหวานพุ่น หน่วยงามอยู่ครับผม อืมครับผมหน่วยใหญ่หน่วยงามอยู่ครับ อ้วนแตงโมครับแตงโม ครับผม กำลังงามครับผม กำลังงาม อาจจะปลูกพอได้กินแต่เขาก็หน่วยใหญ่ครับผมสองไร่ครับ ปลูกว่าหลายครับผม ก็ถือว่าโอเคอยู่ครับหน่วยเขาลูกส่งเขาได้ครับ ลูกทรงได้ลูกได้ครับผมหน่วยใหญ่ครับ ลูกใหญ่ลูกดกอีกต่างหากครับผมพุ่น เมืองออเดอร์ครับ หน่วยใหญ่หน่วยงามครับ แตงโมตอร์ปิโดนะครับเนาะ ดกอยู่ครับ ดกดกดกหน่วยใหญ่ ไปเลยอยากทายเบิ่งครับเบิ่งครับ มีแต่หน่วยใหญ่ๆงามๆครับ พวกนี้ ห้าโลหกโลเจ็ดโลก็มีครับหน่วยใหญ่ครับตอร์ปิโดครับบ่ต้องย่านครับ กินแต่ละหน่วยนี่ ชื่นใจเลยครับพามาเนื้อเขาจะแน่นครับ ตอร์ปิโดเนื้อแน่นเนื้อหวานครับ ครับ แตงโม ออกช่วงนี้ก็ถือว่าโอเคครับราคาดีอยู่ครับผมแตงโมตอนนี้ก็ได้ ถือว่าราคาดีครับช่วงนี้ราคามาแรงครับแตงโม สิบสี่บาทครับผมซื้ออยู่หน้าสวนเลยครับตอนนี้ สิบสี่บาทครับถือว่าราคาดีครับตอนนี้ เห็นบ่ครับหน่วยใหญ่ครับ ดกครับ ดกดกถือว่า โอเคแล้วครับคุณ บ่าวพรชัยผ้า อีพ่ออีแม่มาเบิ่งกันเนาะครับเนาะว่าบ่าวพรชัยปลูกโม พ่อจะได้กินหน่วยบ่พุ่นหน่วยดกครับหน่วยดกหน่วยใหญ่ เห็นบ่ครับนี่ข้างท่อน้ำ พี วี ซี พุ่นนะครับ แต่ละหน่วยครับ โอเคเลยครับ หน่วยใหญ่หน่วยดกครับ <coughs> พุ่นน่ะ โอ้หน่วยงามครับผม หน่วยใหญ่หน่วยดกครับ งามอยู่ครับผมพุ่น ใส่ได้เนาะครับเนาะ แตงโมพาพรชัยกับพ่อสิได้กินอยู่ที่ แต่ละหน่วยแต่ละหน่วยครับผมพุ่น ถือว่าโอเคครับผมพุ่น ได้ดอกอยู่ดอกครับผม เด้อ เอฟ ซี ผู้ใดอยากกินก็มาเด้ออันนี้มาไทยเบิ่งกันซื้อดอกครับ ว่าบ่าวพรชัยปลูกบักโมเป็นบ่พ่อได้กินหน่วยบ่ซั่น แต่ก่อนบ่าวพรชัยก็ปลูกหลายอยู่ครับ ว่าช่วงนั้นราคาบ่ดีก็เลยปลูกหน่อยครับ ปีนี้ก็ปลูกทิ้งๆไว้ครับไปแต่กินซะเนาะครับสองไร่ บ่หลายนะครับแต่เขาก็เป็นหน่วย น้ำหน่วยดกครับ ครับผม เอฟ ซี ท่านใดสนใจ อยากสอบถามหยังบ่าวพรชัยก็โทรมาได้ครับเด้อ คิงกลางหาบ่าวพรชัยได้ครับผม มีหยังอยากสอบถามมีหยังอยากคุยก็โทรมาที่เบอร์ ศูนย์ หก ห้า หก แปด สี่ หก เจ็ด เก้า ห้าแหละครับผม โทรมาคุยกับบ่าวพรชัยได้เด้อครับเด้อหน่วยงามแล้วครับเนาะ หน่วยใหญ่ครับนอนเลี้ยงกันครับ นี่แหละคือแตงโมตอร์ปิโดที่บ่าวพรชัยปลูก แต่ก่อนบ่าวพรชัยปลูกหลายอยู่ครับ หน่วยใหญ่หน่วยงามอยู่หรอกครับตอร์ปิโดก็ได้ ฝากพ่อฝากแม่ฝากพี่ฝากน้องในเด้อครับเป็นกำลังใจให้บ่าวพรชัยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำนะครับผม บ่าวพรชัยสิได้มาถ่ายลงคลิปให้เบิ่งเรื่อยๆครับ มีอย่างดีๆที่ ถ่ายมาให้เบิ่งเนาะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้บ่าวพรชัยกับบ่มีหยังหลายเอาไว้แค่นี้ก่อนเนาะครับเด้อพ่อแม่ คลิปหน้าคอยติดตาม เบิ่งกันใหม่เนาะครับเนาะสำหรับคลิปนี้ขอคำว่า สวัสดีครับผม